ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
เฮือ
แก้ให้
โอ้ไม่ทัน เจาะมานะเจาะเข้ามาละ สองตัว
โอ้โห
Last player standing. Spike planted. Long.
บอกเลยว่าเราเจองานยาก
ใช่ปะมันมันเก่งเลย
ได้ถึงแบบพลังทำลายล้างของมัน
มันหัวอย่างเดียวเลยเออ
ขนาดประตูประตูปิดลงมาแล้วผมกระโดดมันยิงหัวผมอะ
กระโดดลงมายิงหัวคุณเลยเหรอ
เออ
เชี่ยมันโปรป่าวะมันโปรวะมันจะมีจริง
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
คนที่เก่งกว่าเราไม่มีเดี๋ยวบอกให้ น่ารักคุณเนาะ
Sit down. Up you go. Shot her.
เสือเพื่อน
One enemy remaining.
สวย
Flawless.
ครับ
โอ้หัว
วิแรกวิแรกวิแรก
แตก
Stay humble.
อันนี้พูดมากจังวะฮะ
พูดมากต้องเจออย่างนี้
เพื่อนไม่เล่นด้วยเหรอ
มันมันคืออะไรวะไอ้มอส
เนี่ยกูพิมพ์ไว้ปะล่ะ
อุ้ยอ๋อมึงใส่มั่วนี่หว่า กูกูก็นึกว่ามีความหมายใส่มั่ว
เจอภาษาเทพกู
คนนี้คนนี้ อุ้ยหืม
โอ้ยโอ้โห
Last player standing. One enemy remaining.
อีกตัวหนึ่งก็โลมืดส่งลูกน้องไปทางเนี้ยไปทางกลางอะแล้วมืดก็ไปล็อกอีกฝั่ง
ผมเห็นผมยิงเป็นร้อยสามสิบสองครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
Get him, wingman.
โอ้โหกูไปลบทำไมวะเนี่ยขอโทษเพื่อนขอโทษ
เชี่ยไม่โดนสักเม็ดเลยเหรอเมื่อกี้อะ
ขอโทษนะน้องบ่าวพี่ขอโทษว่ะ
อะไรครับพี่ผมก็ยิงไม่ตาย
ดูตรงนี้คนหนึ่งได้ปะ
อยู่ไหน
ล็อกเนี่ย
ได้เดี๋ยวเพื่อนไปดูให้
We do. Oh yeah, monster on the loose.
มันมันมันปล่อย
Flash is ready.
เก็บหนึ่งมีโชยุเหมือนกันกูมีโชยุเหมือนกันเฮ้ยจับเจ็ดจับเจ็ดจับเจ็ดสวยเพื่อนโอ้โหเจ็บ <coughs> สี่สิบ
One enemy remaining. Spike down.
เอาสวย
สวย
สวย
สวยครับสวยครับ
มังกรเผากันเรียงตัวไปเด้
I got you, I got you.
ได้ฮะ
One enemy remaining.
Run, little man.
Long.
โอ้สวยมอส
We're still very cool.
เออเหรอ
Up and away. Dizzy has
แปดสองแปดสอง
แป๊บแป๊บ
See ya.
อยู่ไหนวะคุณเนาะ
อยู่ด้านซ้ายตรงที่วางระเบิดเลยเพื่อน
หัวเราะหัวเราะ ตายปะเอ้ย
สวย
Oh yeah! Monster on the loose!
เอ้ยอ่ะ อุ้ยไม่เดือด
โอ้เลน่าเข้ามาแล้วเลน่าอยู่ในซ้ายนะ
โอ้เดี๋ยวตายครับ
หาให้
ถ้าชนะฝากเก็บออฟด้วยโดนจับ
เฮ้ย โดนโดนโดน
โดนโดนโดนวิ่งเลยพี่
โอ้กูก็
ออฟออฟออฟขวาเสือขวาไม่ใช่สิงเออ
เอา
I know exactly where you are.
สัตว์แล้วมันแคปอะไรตอนนี้
And you're done. Up and away.
ใครวะ
Dizzy has targets.
Last player standing.
Sorry.
One enemy remaining.
โอ้ยมันวิ่งจริงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ได้แล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ได้แล้ว
อุ๊ย
One enemy remaining.
สวยมาก
Spike down A.
เลน่ามันบ้าอะไรขนาดนั้นซ้ายมืดเลน่ามาซ้าย
One enemy remaining. Last player standing.
ดูดิ
เจ้ามันหัววะมันจะเอ็ดวะ
ไม่เอ็ด
A.
โอ้จ้าไม่เป็นไรน้องบ่าวไม่เป็นไรน้องบ่าวมันมันบ้าเกินในตัวนั้น
ไม่ออกมาหน่อยเหรอ
เออน่าเห็นตำแหน่งมันก่อนอะ
Dizzy's up. That's spike, Wings.
thirty seconds left.
Lost it. Spike down. Thanks, Wings.
One enemy remaining.
Three. Thrash is ready.
กูก็บ้าได้
ผมมีอันตีนะราวนี้
เอ๊ะเดี๋ยวเมื่ออันติเลยก็ได้ให้เพื่อนสิงดู
ไปหลอนตื้อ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 
แกเข้าโฟ
She's all done running.
ไม่ทันวะ
แอลโบตัวหนึ่งอะ
What the?
Wingman's planting. Spike's ticking. Up and away. Shot her.
One enemy remaining.
โอ้โห
Thrash is ready. Thrash is going again.
เอือดื้อตื้อดื้อ
Let's see how it goes.
กลางไปบีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้ได้
ย่อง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 
ต้องเจาะไหมไม่ต้องช้าตัดไปเลยใช่ไหม
ต้องไม่ต้อง
เปิด
Wingman's gonna
ในเนี้ยน่าจะมี
หลังเข้าหลังเข้า
เก็ต market market market
เออมืดดูทางนั้นทางเดียวเลย Reyna ล็อกให้มืดเดียว
โอ้โหมันล้ออ่ะเอ้ยมันรู้อ่ะล้ออะไรวะสวยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
Player standing.
สมองให้
สวัสดี
thirty seconds left. Last player standing. Spike down A.
เข้าไปก่อนจะนักมี
Reyna อยู่ใกล้เลย
พี่เพื่อน
เชีย
Reyna แม่งตึงเปียเลยแบบพี่
ก็ต้องไปเอา Reyna ที่ A ก่อนไปไป A สิงแช่กล้องอะไรก็ได้เพื่อน
มี Gekko ตัวหนึ่ง Gekko อยู่ที่เดิมเลยที่วาง
ไปขวามือมาเดี๋ยวเพื่อนมีตินะเดี๋ยวเจะซ้ายฮะไม่โดนว่ะไม่โดนไม่โดนไม่โดน sorry
ไม่เป็นไรตายตาย
Wingman's gonna plant spike. Up and away.
ผมเห็นร้อยสิบนะครับ
Spike's digging. Thanks, little man.
I know exactly where you are.
Reloading.
รอแป๊บนะอย่าเพิ่ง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 
ต้องให้มืดแฟดขวาว่ะ
ไปขวาแล้วมาวิ่งเข้าใช่ป่ะได้
Dizzy's up top.
ไม่เจอใช่ป่ะเรื่องมัน
อืมไม่เจอ ไม่โดนด้วยเมื่อกี้
Reyna อยู่ในนี้แหละ
มันเช็คเข้ามาว่ะสวยครับบัก
มืดมีลูกน้องอะ
โอ้โหไม่หายตัวก่อนมีมีมี
แมงบ้าแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหเลยนะอี
Spike down A. Match point.
โอ้ยแล้วกูเจอตาสุดท้ายแม่เย้
ซื้อได้นะเพื่อนเอาวะไม่เอาอ่ะ
อยากให้เพื่อนมืดเล่นไง
เฮ้ยได้เหมือนกันเพื่อนเชลีไปได้เอาดิ
นี่
ตึงๆเลย
Gekko เดินเข้าซ้ายไปนะ
อุ้ยโอ้โหไม่อยู่ในหลืบ
Spike down B. One enemy remaining.
เฮ้ยได้วะ
ดี
ไม่รู้อะกูไปแล้ว
อุ้ย
กู
Cage trigger.
Cage trigger.
เอ้ยเสียงเอ้า
Player
โอ้ยเฉีย
ไหวมึงไหวเพื่อนมึงไหวโอ้
สวย
yeah
They're not ready. Plant the spike, wait. They're not ready.
One enemy remaining.
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
โอเคโอเคโอเค
ดักคนละมุมละมุม
อุ้ย
เฮียแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
เม็ดเดียวอะ
อย่านะขอร้องขอร้อง
โอ้พี่มันดูด
Last player standing.
Oh, what? โอ้ยจะมาแล้วไอ้เหี้ยของจริงเหรอ
ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วตอนเนี้ยล่าสุดมันอยู่ข้างๆ
ได้ได้ได้โอเคโอเค
สวยสวยไปเอเลย
อันตีนะ
ได้ได้น้องสวยเลยโอเคสวยสวยสวยจัด
Wingman's planting. Dizzy's up top.
ตรงนี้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 
Monster on the loose. Spike digging. Thanks, little man.
ก็มีกูกูก็มีอุ้ยมันมันโดดข้ามมาว่ะ
One enemy remaining.
โอ้โหสุดสุด
สวยมึงโดนมึงโดนพวกกู
มึงมึงเฮ้ย
มึงโดนพวกกู
ร้อยสองว่ะเอาเย
เอแรงมาก
เยแรงโอเคมอสมอสมึงบ้ามึงบ้าอื้อหือสวยเพื่อน
Spike down A.
สวย สวย
One enemy remaining.
ดูหน้ามันดูด
เจียละหน้าเพื่อนสิงห์อะ
Last player standing.
ย่องไว้
น่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียด
ย่องย่องไว้รอมันวางไปย่องไปซ้ายซ้ายชิดซ้ายไปเลย
โอ้ย
สวย
เนี่ยกูโคตรเสียวเลย
ทำตัวน่าเกลียดเนี่ย
เนี่ย
ทำตัวน่าเกลียดเนี่ย
แม่งโคตรเก่ง
Switching sides.
งอนรู้ป่ะตอนตอนที่แบบตอนที่มันตายไปแล้วเหลือเลยนะกูคิดในหัวคืออะไรป่ะ
ว่า
แล้วใครจะฆ่ามันกูแบบกูไม่มีภาพเลยกูไม่มีภาพเลยเนี่ย
อุ้ยไอ้เฮียกูยืนอ่ะแม่งวิ่งหากูห้าตัว
เออไอ้เชี่ยกูแบบว่าใจแป้วแล้วกูแบบว่าชิบหายละหัวเราโหดเกินไป
ยากว่ะต้อง rotate ละ rotate rotate
I need healing.
เฮ้ยต้องเข้าแล้วเวลาไม่ทัน
ได้เป็น
Ten seconds left.
โอ้โห
Wingman's gonna plant spike.
โอดินบิน
The wingman's down.
ไม่ยิงแท็บเอ้ยมันยิงลูกว่ะโอ้ไม่ทัน sorry โอ้ชัดอุ้ยสวย
แป๊บแป๊บแป๊บ
สมอต
Still in sight. There. One enemy remaining. Spike down A.
นอนไล่เลยก็ได้นะวิ่งวิ่งให้มันสับสน สวยเพื่อนเย้
Blocking sight.
สมองให้
เห็นตัวเดียวนะเห็นตัวเดียวนะ
ไม่เจอ ขอช่วย ขอเก็บลูกกันนะอยู่นี่
สวยเพื่อน อุ้ยเชีย
ดูมันยิง
เจอลูกกระตา
โอ้โห
ดูดิมันบ้าปะล่ะ
Spike down A.
ไม่ได้กี่
ก็มาเจอลูกกระตา
Cutting their vision. Flawless.
โอ้โห
Switching sides.
ต่อต่อต่อโหมันก็มันก็กดกันอย่างไวอ่ะ
Overtime.
มัน
อยากจะมาตัดกูก่อน
มันเคยเข้าบีมั้งไหมอ่ะ
ตั้งตั้งแต่ไอเขาเรียกอะไรอะลาวลาวไอ้นะ overtime ไม่ไม่มาเลย แต่ว่าเซตไว้แหละคุณนอแบบ
เออ
Let's do what we do.
มันจะได้ชัวร์
มันแก้แค้นอะ
โอ้ได้แค่เจ็ด
สวยสวยสวย
วิ่งเอวิ่งเอ elbow
นาชิวนาชิว
เก้าห้าครับ
Dizzy's up top.
เฮ้ย
Someone's there.
โดนบอดสวย
สวย
เฮ้ยมันคิดอะไรอยู่วะโดนบอดแล้ววิ่งออกมา
ก็จะวัดเลยหรือเปล่า
เอาไง
เออโคตร
เอคืนปะ
เดี๋ยวรับ
หรือว่าจะลองเจาะกลางไหมเออ
เจาะกลางเข้า B เราเข้า B main ไม่ได้ซ้ายมืด
โอ้โห
Spike down mid.
ตอนลอง
ดูมันให้ดิ
ให้หด
โคตรเวอร์อ่ะไอ้เหี้ย
โคตรเก่งอ่ะ
โอ้ย
ทาง sorry
ไม่เป็นไรน้องบ่าวอ่ะไม่เป็นไร
Switching sides.
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เราไม่ให้
Overtime.
มาดูกันดิว่ามันจะจบกัน
เท่าไหร่
ไฟอ่ะ
เออ
Cállate.
ถอยมืดถอยถอยเลยถอยกลับเข้าประตูเพื่อนสิงได้ปะ
ได้ได้ได้เฮ้ยเชี่ยมันมันล็อกอะมอส
สวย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 
Spike down mid.
อยู่ที่เดียวที่ที่เดียวกันเดียวกันอ่ะตรงกลาง
โอเคโอเคเดี๋ยวไล่ไปไล่ไปสวย
เอ๊
เฮียเรากันกันอย่างเหนียวแม่งก็กันเหนียวเราก็กันเหนียว
ทีมรับเจอทีมรับว่ะ
Match point.
เอาไงทีเนี้ย
เอาเลน่าให้ได้เข้า A เว้ย
เอใช่ป่ะเอมี
เลน่าอยู่ elbow ตลอดตลอดฝั่งเนี้ยปล่อยเลยเข้าเข้า elbow ให้หมดเลยห้าคนเดี๋ยวกู smoke ให้หมด
โอเคโอเคเหมือนเดิมใช่ป่ะ
มี Gekko อยู่ที่เดิมเลย
มันไปมันไป
แป๊บนึงนะมอส
ยากแหละต้องรอ smoke กันหมดอ่ะ
โอเคผมไม่ไป
บาย
อ่ะมืดมืดไปหน่อย
อุ้ยโอ้โห
แล้วทำไมเป็น
ล็อกไปเลยเออ
กู
Peace. Insect. Not the spike, Wings. Up, shot my wing. Dizzy has target.
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
thirty seconds left.
My eyes are down. Goodbye.
เอา
ไอ้มืด
แกก็
โอ้โห แม่งเด้ง
One enemy remaining.
สวยเก็บระเบิดเก็บระเบิด
I got the spike.
Ten seconds left.
รอเดี๋ยววัดหลวงปู่โอเค
วางวางได้พอดีไม่เป็นไรโลแล้วเพื่อนสิงร้อยร้อยสี่สิบ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มาทางเนี้ยแหละ ทางซ้าย
ใช่เพื่อน
เต็ม
โอ้
โอ้ยโดนกูไปดี
Attackers win.
Back to my workshop.
จี จี
Still much to be done.
เฮ้ยพวกผมกำลังจะเลิกเลยครับ
เนี่ยแล้วตึงเปี้ยเลยว่ะ
โคตรมัน อันนี้โคตรมันจริง
มันจัดเลย
มันจัดมันจัดน้องบ่าวเดี๋ยวพี่พักก่อนนะเอ๋ยน้องนายพี่พักก่อนนะครับ
โอเคครับ
ไปเจอกันโคตรมันโคตรมัน
เดี๋ยวพี่เจอกันครับ
เดือด จัดเลย
เจอกันครับเจอกันครับ
ครับ